เอาคืออะไรอ่ะ คืออะไรคะไหนลองแกะดูดิ
มันคือของเล่น
มันคืออะไรไม่ใช่ข้างกล่องมันเป็นขนมบ่
ไม่รู้
ไม่ว่าน่าจะเป็นขนมวะ เปิดได้ไหมล่ะ โอ้ยแกะก็ไม่ได้ป่ะ น่าจะเป็นขนม
เห็นได้ยินอยู่ตักตักตัก
ลูกอม3ก้อน <laughs> ของเซอร์ไพรส์เหรอ เลิกโรงเรียนมาต้องได้ของเซอร์ไพรส์เหรอ
ไม่รู้
แต่ด้านมันคืออะไรวะ คืออะไรคะ ไหนไหนไหนเอาชูให้แม่ดูดิมันคืออะไรคะ
มัน
โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะแม่ยังไม่รู้จัก
โจรสลัดเสียบไม้อะไรอย่างนี้
อ๋อโจรสลัดเสียบไม้
เสียบเข้าไปในนี้
เสียบเข้าไปในไหนคะ
ในนี
ใน้นี้นี่คืออะไรโอ้ เหมือน ถังเบียร์เลยวะ ไหนอะดูดิ มีอะไรมั่งอยู่ข้างในอะมีอะไรมั่ง หมดแล้วทำยังไงคะประกอบยังไงอะลูก ใช่หรือเปล่ายังไม่ใช่มั้ง มันคืออะไรเล่นยังไงอะแม่ยังไม่รู้เลย แม่ทำให้
เล่นยังไงหรือ
ไหนเดี๋ยวกดมันก็จะพังนะ เอาวางไว้เฉยๆมั้งไหนลองเสียบดูสิ ลองเสียบดูก่อน
เกะก้น
แกะก่อนอุ้ยชุดก็ยังไม่เปลี่ยน ไหนลองเสียบดู
เสียบตรงนี้
อย่างเงี้ยเหรอมันไม่เห็นเข้าเลยอะ น่ะ ไหนล่ะ อ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว มันคืออะไรวะ ทำไมมันอย่าไปกดลงไปค่ะลูกอย่าดึงนี่ออกมาค่ะดึงตัวนี้ค่ะดึงตัวนี้ แล้วก็ แล้วก็ดันไปใหม่ ค่อยๆทำ
ก็เพราะว่าหนูดันเยอะ
แล้วก็วางไว้เฉยๆเลยค่ะลูกวางไว้เฉยๆเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
แล้วตะกี้หนูดัน
ไม่ต้อง เอ้ย ไม่ใครแพ้หรือใครชนะเขาเรียกว่ายังไงอะแบบเนี้ย
หนูแพ้
ล่ะโอ้ยตกใจ